เห็นไหมชัดไหม
หืม ตายแล้ว
สวัสดีครับผม ACHILL Channel นะครับ วันนี้ผมก็จะพาพี่น้องมาเที่ยวมาชม ถ้ำหักนะครับ ถ้ำหักตั้งอยู่หมู่บ้านถ้ำมงคลชัย หมู่ที่หก ตำบล น้ำร้อนนะครับ อำเภอวิเชียรจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับ เราก็จะไปชมด้านในกันนะครับ
อุ้ยเย็นไฟฉายก็เสือกไม่เกี่ยม
ครับเราจะเดินเข้าไปดูด้านในนะครับ เข้าไปก่อน
โอ้ เอาไป เออ เข้ามาดิ
นี่คือทางเข้าถ้ำหักนะครับ
ยังไง ยังไงทางเข้าเห็นแล้วไอ้ เอาเข้าไปก่อนเลยเห็นแล้ว โอ้โห ข้าม มีทางไงแบบนี้
เราก็จะพาท่านผู้ชมเดินลงไปด้านล่างนะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวไป
ถ้ำแห่งนี้เย็นมากเลยนะครับ ด้านล่างถ้ำก็
เอา เดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ย
ถ้ำหักแห่งนี้ เป็นที่ท่องเที่ยวอีกหนึ่งที่นะครับของตำบลน้ำร้อนอำเภอวิเชียรจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับ เราก็จะมาดูความสวยงามกันนะครับ
เอาทีละรอก่อน เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาความไม่ทางหลงเลยวะ ไม่ฉายเกี่ยมไม่ฉายแล้ว ไป
เราก็เดินลงมาดูนะครับว่าข้างด้านในเป็นความสวยงามมากขนาดไหนนะครับ
เห็นไหม เข้าไปเข้าไป
ดูค้างคาวเต็มเลยนะครับ
ไปไป ไปส่องไป
นี่เราก็อยู่ด้านในของถ้ำแล้วนะครับ
โอ้มันก็ถือกันแล้ว เออมา ละส่องไปหน่อย
ผมก็มากับเด็กๆสามคนนะครับคลิปนี้ เด็กๆพาเที่ยวนะครับ มี น้องปายนะครับ น้องอูครับ น้องวีครับ เราก็เดินมาดูนะครับ
เอาไปดีกว่า
นี่ก็คือด้านในของถ้ำนะครับ ข้างบนก็เป็นปล่องถ้ำด้านบนนะครับ ด้านหน้าผมก็เป็น เป็นพระพุทธรูปและไก่นะครับ ซึ่งถ้ำที่นี่ตอนนี้ไม่มีคนอยู่นะครับ แต่มีค้างคาวเต็มเลยนะครับ ถ้ำเจ้าพ่อที่นี่คือถ้ำเจ้าพ่อถ้ำหักสามพี่น้องนะครับ เราก็เข้ามาถึงด้านในสุดของถ้ำแล้วนะครับ เราผมก็จะพาเดินพี่น้องเดินกลับออกไปนะครับ คลิปนี้ผมก็มีไกด์สามคนนะครับ พาผมเที่ยว นี่เป็นถ้ำที่อยู่ในตำบลน้ำร้อน ตำบลน้ำร้อน อำเภอวิเชียร จังหวัดเพชรบูรณ์นะครับ เออรู้แล้วเราก็จะพาพี่น้องเดินกลับเข้าไปกลับขึ้นไปแล้วนะครับ
มัน
เดี๋ยว
มีทางเข้าไปอีกนู่นนะเออไม่กลับ
ไหน
ไปดู
หมดแล้วอะไร
มีทางเข้าไปอีกไหม
ครับนี่คือทางเดินขึ้นกลับมา
เฮ้ย
ที่เราเดินกลับลงมากันนะครับ
เดี๋ยวว่าจะดู มองไม่เห็นเลยโอ้มองไม่เห็นกูไปไหน
นี่คือถ้ำหักตำบลน้ำร้อนนะครับอำเภอวิเชียรจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับ
มีทางไปอีก ทำไมเขาไม่ขายอยาก ออกไปเร็ว มีทางไปอีกพี่ดาว เร็วแล้ว เอาไปถ่ายมาพี่ดาวพูดถึงถึงกูจะขึ้นไปยังไง
เราก็ถึงทางเข้ามาของเราแล้วนะครับ
โอ้แม่ขอกบยาก มีทางไปอีกละ ลงไปเดินดูรอบเขาปะ
พอแล้ว
มีทางไปได้อีก แต่มันมืดตึ๊บเลย
ไปไหน
ลองเดินดูปะ ปิดคลิปยัง
เราผมก็จะพา น้องเดินกลับลงไปนะครับ นี่คือบันไดทางขึ้นทางลงของถ้ำนี้นะครับ ข้างล่างก็จะเป็นสำนักสงฆ์นะครับ ผมก็พาท่านผู้ชมเดินเข้าไปเที่ยวชม ถ้ำกันมานะครับ ถ้ำหักสามพี่น้องนะครับ สำนักสงฆ์หลวงปู่บุญรอด ขันตินะครับ ถ้ำที่นี่ตั้งอยู่หมู่บ้าน ถ้ำมงคลชัยหมู่ที่หก ตำบล น้ำร้อนอำเภอวิเชียรจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับ ไม่ใช่ ขยับเข้ามา ขยับเข้ามา ก่อนอื่นก่อนจากกันไปอย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ ใครอยากให้ผมพาไปเที่ยวไหน อย่าลืมกดคอมเมนต์ด้านล่างด้วยนะครับ ACHILL Channel ครับ ดีครับ บ๊ายบาย เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ ดูก่อน ถ้ามีดีก็ขึ้นไปถ่ายใหม่
อ่ะ แล้ว พี่ได้มันเข้าไปได้อีก มันมีเข้าเข้าไปได้อีก
มันเอาแค่นี้แหละ
ไอไปลืมไอไปลืมกดตัวสีแดง พี่ดา